โอ้ยสนุกสนุกสนุก <laughs> แม่ พอเราเล่นเขาก็กรี๊ดให้นะโอ้ภูมิใจจริงเลยนะ แหมวันเพิ่งจบไป3เพลงนะฮะยังเหลืออีก2เพลงนะ ก็มีความสุขกันไหมฮะ มากันไกลไหมครับ แล้วเดี๋ยวไปดูสัตว์พร้อมไปไหมครับ ไปพร้อมกันนะ สัญญาแล้วนะ ไม่ชอบนะคนขี้ปด นะ ไม่ชอบนะคนขี้ปด ต้องไปด้วยนะครับผมต้องขอบอกว่าวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวจะอดกันนะครับผมต้องรออีกทีปีหน้าเลยนะครับผม อย่างที่บอกนะฮะมีบูธเยอะแยะมากมายนะครับผมไปเลือกซื้อเลือกจับจ่ายกันได้เลยนะฮะ วันนี้เข้ามาเป็นหมื่นๆคนแล้วนะขอบอก จริงๆไม่ได้โม้นี่ คนจัดงานเขาบอกมา เป็นหมื่นๆแล้วนะไม่ใช่เล่นๆนะครับผมงานนี้นะ ก็สำหรับเพลงต่อไปนะฮะ งานมันสากลเราก็ขอสากลบ้างแล้วกัน นะเพลงนี้นะไม่ได้ร้องมานานมากแล้วนะครับผม เราราวปีกว่าๆแล้วล่ะ นะ เขา request มา เราก็จัดให้นะเพลงนี้นะฮะ
เพลงสากล
เป็นเพลงที่หลายๆคนทำให้คือหลายๆคนหลงรักไว้เพราะเพลงนี้นะ